ผู้หญิงมีเซนส์แรงคิดอะไรไว้ไม่เคยพลาดจริงปะงั้นวันนี้เรามาดูสมองของผู้หญิงกันค่ะ ผู้หญิงเนี่ยจะมีความสามารถในการเชื่อมโยงสมองซีกซ้ายที่ใช้เกี่ยวกับเหตุผล และสมองซีกขวาที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ได้ดีกว่าผู้ชายค่ะ ผู้หญิงก็เลยสามารถอ่านอารมณ์ และจับความผิดปกติได้ค่อนข้างแม่นยำกว่าผู้ชาย ใครทำอะไรให้มีพิรุธระวัง ทีเนี้ยพอลองสแกนสมองด้วย MRI ผู้หญิงมีสมอง 14-16 ส่วนที่ใช้ประเมินพฤติกรรมของคนอื่น ในขณะที่ผู้ชายมี 4-6 ส่วนเท่านั้นค่ะ ทีนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจ แล้วก็มีงานวิจัยหนึ่งที่มีการทดลองให้อาสาสมัครเนี่ยดูหนังสั้นแต่ปิดเสียงเอาไว้ จากนั้นเนี่ยก็ให้อาสาสมัครลองทายดูว่าตัวละครเนี่ยสื่อสารอะไร แล้วก็เจอว่าผู้หญิงสามารถคาดเดาภาษากาย และตีความออกได้แม่นยำกว่าผู้ชายถึง 87% ในขณะที่ผู้ชายทำได้แค่ 42%และโดยเฉพาะผู้หญิงที่ผ่านการเป็นแม่คน จะมีการคาดเดาแล้วก็ตีความภาษาได้แม่นยำมาก เพราะว่าคุณแม่เนี่ยต้องสื่อสารกับลูกเล็ก ๆ ที่ยังพูดไม่ได้ ต้องตีความท่าทางและการแสดงออกให้ถูกต้องที่สุดนั่นเอง แล้วผู้หญิงเนี่ยก็ยังมีฮอร์โมนเฉพาะตัวที่ชื่อว่าเอสโตรเจนด้วย ซึ่งฮอร์โมนตัวเนี้ยช่วยให้ผู้หญิงรับรู้อารมณ์ การแสดงสีหน้าท่าทาง รวมถึงน้ำเสียง แล้วก็ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นคนช่างสังเกต แล้วก็ตีความได้แม่นยำเข้าไปอีกค่ะ ดังนั้นการที่ถามว่าผู้หญิงมีเซนส์แรงจริงไหมก็อาจจะจริงค่ะ